เธอจะเอายังไงวะเฮ้ยไม่ไหวละ
ไอ้ทีมไอ้เหี้ยมึงจะบ้าเปล่าฮะฮะมึงจะทำผู้หญิงเพื่ออะไรวะ เพื่ออะไร
ทำไมทำนิสัยแบบนี้
เพื่ออะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกัน
ก็ดูมันหนี
ดูมันอะไรมึงเข้าไปผลักก่อนมันเป็นอะไร
ทีมตัวเองอ่ะ
งอแงอะไรก็ไม่รู้
กันมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรโอ้ยคุยกันดีๆ
อุ้ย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 
เอออย่าตีกันอย่าตีกัน เฮ้ย มึงจะทำผู้หญิงเป็นอะไรนักหนา
เธอเฉลยเถอะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะอยู่กับอุ๋มอิ๋มแล้วนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องอุ๋มอิ๋ม
สวัสดีครับ ครับ
Channel วันนี้ก็อยู่กับพี่ทีเหมือนเดิมนะคะ
ครับผมมันกับพี่ทีมครับคนดีครับ
ทำไมต้องพูดว่าคนดีด้วยวะ ฮะ
เป็นคนดีอะไม่มี
ทำอะไรผิดมาปะเนี่ยฮะ ทำอะไรผิดมาปะเนี่ยเตง
<laughs> จะทำอะไรผิดไม่มีคน
ทำไมบอกต้องบอกเป็นคนดีด้วย
เขามาอยู่หน้าบ้านเพื่อนนี้คนดี
ต้องบอกคนดีด้วยเหรอ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อิ่มกับพี่ทีมนะคะ อยู่หน้าบ้านพี่เนม แล้วทีนี้
ตอนนี้รถเยอะมาก
รถเยอะมาก
คือเราเพิ่งมาถึงไง
ใช่ นี่เพิ่งมาถึงกันนะคะ
สงสัยเขามาถึงกันแล้วอะเรามาดึก
แล้วทีนี้อิ่มจะมาแกล้งพี่เนม คือแบบน้องๆขอมาเยอะมากๆเลยนะ แกล้งพี่เนมแกล้งอะไรก็ได้ ขอแกล้งพี่เนมอ่ะ จริงๆ เขาเป็นอะไรกับนี่หรอทำไมต้องขอให้อิ่มมาแกล้งพี่เนมด้วย
ไม่มัน มันมันน่าหมั่นไส้ไง
จริงเหรอ
เออมันน่าหมั่นไส้ ไอเนี่ยมาหลายทีแล้ว
แล้วเตงแล้วเตงเป็นไงบ้างอะโดนเขาแกล้งล่าสุดอะเป็นไงบ้าง
ก็เฉยๆนะไม่ได้กลัวเท่าไหร่จิ๊บอะ
เดี๋ยวจะมีรอบสอง
ไม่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 มีตบโชว์เลย
อ่ะเหรอ มา เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวอิ่มนะคะ จะเข้าไปในบ้านนะคะ แล้วก็จะทำเป็นทะเลาะกับพี่ทีม
พี่อยู่ข้างนอก
ที่อยู่ข้างนอกห้ามให้พี่เนมเห็นเลย อิ่มจะบอกว่า
โอเคโอเค
พี่เนม อิ่มทะเลาะกับพี่ทีมแล้วนี่จะแกล้งเมาด้วย เออ แล้วเดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาของพี่เนมกันนะคะ ว่าจะเป็นห่วงน้องสาวมากแค่ไหน จะด่ามากแค่ไหนนะคะ ทุกคนเนี่ย
เธอจะทำเป็นว่าเมามาปะ
เมาเลยบอกพี่เนมพี่ทีมไม่อย่างนั้นอย่างนี้เลยเต็งคลิปนี้นะคะ
เหรอ
ขออนุญาตพี่กี้แล้วนะคะ ทุกคน อันนี้คือแกล้งพี่เนมไม่เฉยนะจ๊ะ
โอเค
ก่อนที่จะไปดูคลิปนะคะ ก็ฝากกดติดตามช่อง umim Channel นะคะ กดติดตามช่องเดียวนะ ช่องนี้ไม่ต้องไปกดติดตามนะคะ
เออขอกดดังหน่อยนะ
โอ้ ก็โอเคค่ะ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะไม่มีใครอยู่ข้างล่างเลย มีเสียงนะ อ๋อ ไม่อยู่ดิพี่ อ๋อ อยู่นะ
อะไรของมึงเนี่ย
ดีพี่
ทำไมได้ไงอ่ะ ไอทีมาไอทีมาปะ
นั่งแท็กซี่มาไม่มาไม่มา อย่าพูดถึงหัวร้อน
เป็นอะไรกัน
ปวดหัว
เป็นอะไรกัน
ทะเลาะกันอีกแล้วพี่ เบื่อว่ะ
อือหือ กินเหล้ามาเหรอ
เออ เออไปไปดื่มมาไปดื่มมาเพื่อนเครียดหนักเครียดหนักคือแบบทำไมเพื่อนพี่เป็นคนอย่างนี้อะฮะ
ไม่รู้ทะเลาะกันเรื่องอะไร เอ้า
พูดแล้วขึ้น
เอากินเหล้ากันทำไมแต่พี่โทรหามันให้มาให้มันมารับ
ไม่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 พี่อย่าอย่าขอร้องขอร้อง
โอเคโอเคหายไม่หามาแล้ว หาเวลากลับลงกลับบ้าน
ใครอยู่ข้างบนนะ
อ๋อพี่บอยมาดิ
เอาเหรอ
เออพี่หนีมาข้างล่างเนี่ยแล้วพี่จะไปนอนแล้วพี่จะนอนในห้องเลย
คือแบบอยากจะร้องไห้อะพี่
เออเฮ้ย โอ้ เป็นอะไรเป็นอะไร
ทำไมเขาทำกับหญิงแบบนี้
อ๋อ คือ คือมันก็ทะเลาะกันได้แหละ
เขาไม่เข้าใจหญิงอ่ะ
โอ้โอ้ เปายังไงดีแล้วเราจะทำไงเมามากวะเนี่ย เมามากตรงนี้มันแอร์ลงไปโซฟาไป เองมาเองยังไงเดี๋ยวพี่ไปเอาผ้าห่มผ้าห่มมาให้นอนไหมนอนก่อนไหมเนี่ยอันนี้เสื้อพี่อ่ะเอาไปห่มไป นอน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 ใส่กางเกงขาสั้นด้วยดีๆเอ้ยทะเลาะกันไปยังไง ฮะ
ไม่พี่คือเขาไม่เข้าใจหญิงเลยอ่ะ
มันไม่คุยกันนะมันรู้เรื่องเรา
คือหญิงคุยแล้วเขาไม่คุยเลยเลยเงียบใส่หญิงตลอดเลยอ่ะ ทำไมผู้ชายเป็นอย่างนี้วะที่ตัวเองทำอ่ะ
อืมถ้าเองพูดถึงผู้ชายก็พี่ด้วย
ไม่พี่มันไม่เหมือนกันขนาดที่ยังเป็นห่วงหญิงอ่ะแต่เขาไม่เป็นห่วงหญิงเลยหญิงออกมาข้างนอกเขายังไม่ได้โทรตามหาหญิงเลย
ไอ้เงี้ยมัน เหี้ยโทรหาแม่ก่อน
ลากมาตีเลยกว่าพี่เอาหน้าบ้านเลยเรียกเพื่อนพี่มาตีเลยจริงๆหญิงจะตีด้วยเลย
เอาเอาไหนบอกทะเลาะกันที่บ้านไง
หน้าบ้านหญิงไงหน้าบ้านพี่พี่ทีมไงไม่ใช่หน้าบ้านพี่
มึงให้กูเดิน
โทรให้พี่ทีมมานี่เพื่อจะมาตีตรงนี้ไงเราจะไปทำไมอ่ะ
เออเออพี่เข้าใจพี่เข้าใจเนี่ยเบลมึงมาอยู่บ้านกูเนี่ยแต่งตัวโป๊ด้วยเนี่ย
เห็นไหม
ช่างแม่งอะไรล่ะ มึงจะบ้าเหรอ แล้วมึงไม่เป็นห่วงน้องไง
แล้วที่ตัวเองอ่ะทำแบบนั้นอ่ะเข้าใจหญิงบ้างป่ะ
มึงมามึงมามึงมาบ้านเอ้ยมึงมึงมาบ้านกูก่อนมึงมาบ้านกูก่อนมึงมาบ้านกูก่อน
โคตรตุ๊ดเลยว่ะ
มาบ้านกูก่อน อีกห้านาทีมึงต้องถึงนะ ไม่บอกแล้ว มาก็มา เนี่ยมาดูเมียมึงเลย
มีไร
เนี่ยมึง
โอ้ยทำตัวนี้ไม่ดูแลหรอกเบื่อตาย
พูดดีๆพูดดีๆทีม ทะเลาะกันอ่ะ
มึงดูมันดิ
เนี่ยแล้วน้องมันแต่งตัวโป๊ไปกินข้าวข้างนอกค่อยๆคุยกันค่อยๆคุยกัน
ยังไงวะฮะ
เอาเอาเอายังไงอะไรของมึง อย่าใช้กำลังดิ
ไม่ไหวนะ
คุยกันดีๆ
ว่าสักเปียได้ไหม
ไม่ใส่แบบนี้วะ
เออ ถ้าคุยกัน
ทำตัวไม่ดีทำตัวน่าเบื่อ
ทำตัวยังไงมึงก็คุยกันดีๆมึงจะบ้าเหรอคุยกันดีๆ
ขอเล่นเกมแป๊บเดียวก็ไม่ให้อ่ะ ทำไมวะ มันไหวนะเธอจะเอายังไงวะเฮ้ยไม่ไหวละ
ไอ้ทีมไอ้เหี้ยมึงจะบ้าเปล่าฮะ ฮะมึงจะทำผู้หญิงเพื่ออะไรวะ เพื่ออะไร
ไม่ทำนิสัยแบบนี้
เพื่ออะไร ใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆคุยกัน
ก็ดูมันดิ
ดูมันอะไรมึงเข้าไปขับก่อนมันเป็นอะไร
พี่ตัวเองอ่ะ
งอแงอะไรก็ไม่รู้
กันมันเป็นอะไรมันเป็นอะไรโอ้ยคุยกันดีๆเอออย่าตีกันอย่าตีกัน
อุ้ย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 
เฮ้ย มึงจะทำผู้หญิงเป็นอะไรนักหนา
เธอเฉลยเถอะ
เขาแก้อะไรมันจริงเนี่ยเต้แบบทำแบบนี้เขาทำไมนี่
เธอก็เจ็บ
เต้
น่ากลัวมึง
ปล่อยเขาบอกให้ปล่อยเองพี่เนมเลยเลย เต้มันเยอะไป
เฉลยอะไร
บอกมันเยอะไปมัน
โอ้ย
เฉลยอะไร
เยอะไป มันเยอะไปเข้าใจไหมฮะทำอะไร มันเยอะไป
เจ็บไหม
โอเคไหม
มึงเคลียร์กูก่อนเนี่ย อีกแล้วอ่ะกูอยู่บ้านของกูดีๆอ่ะ
โอ้ยแย่กูเจ็บขา
กูจะนอนอยู่แล้วด้วยอ่ะ
นอนอะไรพี่บอยทักให้อิ่มกับพี่ฮิมมากินเลี้ยงเนี่ย
ใช่ใช่พี่บอยนะ
ก็เลยถือโอกาสมาแกล้ง จารเนมด้วยนะคะทุกคน
เออเขากูบวม
แล้วดูแต่งตรงแต่งตัวมาแม่งโอ้โห
เพื่อสมจริงไง
กูท่อไว้
โอ้ยโดนถีบฟรีเจ็บไม่น่ามาทำคลิปเลย
เออโดนอีกแล้ว
กูเบื่อเมีย
ฮะ
ตีแม่งเลยกระทืบแม่งด้วย
เอาอะไรอ่ะไม่ก็ เอฟ ซี บอกให้แกล้งพี่เนมอ่ะ
กูท้อ แกกูทำไม กูท้อนะ
ก็ยังไงต้องขอบคุณพี่เนมคือเป็นห่วงน้องมากๆเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เฮ้ยท้ออะไรวะ
กูอุตส่าห์นู่นมานี่มาคุมให้เป็นห่วงแค่ไหนทำกับกูได้
โอ้น้องขอโทษ
ถ้ากูเป็นมึงนะกูจับถกแล้ว
เออก็ดีเหมือนกัน
เสื้อใครวะ
เฮ้ย หวังคนนี้หวัง คนนี้หวัง
เดี๋ยวผมเอาคืนแน่ผมบอกเลยคลิปนี้ผมเอาคืนแน่นอน
ขอคืนก่อนแล้วกัน
โอ๊ย
เออ เออตีเบียร์
อืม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  แม่งบ้านนี้แม่งอยู่ยากบ้านกูก็อยู่ยากเหมือนกัน
พอ โอเคทุกคนคลิปนี้นะคะก็ขอจะ
สามแสนไลค์
โดนแต่กัดแต่แกล้ง
เกินไปไม่ถึงหรอก ขอสักห้าหมื่นไลค์นะคะถ้าจะถึงห้าหมื่นไลค์นี่ อี พี สองนี้มาแน่นอน
ช่องกูไม่เคยไปแกล้งใครเลยกูโดนแต่กัดแต่แกล้ง
เหลือ เหลือเหลือพี่เหลือ โอเคค่ะทุกคนก็ขอจบคลิปเท่านี้นะคะก็ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคลิปนี้ถ้าเกิดถึงห้าหมื่นไลค์นะคะทุกคนจะมาแกล้งพี่เนมต่ออีก
ฮะอะไรวะ ก็ไม่กี้เหรอ
จะแกล้งจะแกล้งอะไรฝากติดตามทุกคน
ไม่ ผมเอาคืนแน่อยากให้เอาคืนเดี๋ยวผมไปคอมเมนต์เลยบวกหนึ่ง
ก็เยอะเลยสิพี่ ก็มึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งมาเต็มเลยอ่ะ
ต่อไปกูไม่สุภาพบุรุษละไอ้ไร
อ้าว
เฮ้ย
จบเถอะ